สู้ไปด้วยกัน แพท ณปภา โพสต์วันเกิด ส่องป้ายแดง ถามเลขทะเบียน สุขสันต์วันเกิดคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง แพท ณปภา สิบหก กรกฎาคม หกสี่ โพสต์ภาพกับน้องเรซซิ่ง ลูกชาย พร้อมรถหรูป้ายแดง โดยเจ้าตัวเผยว่า สุขสันต์วันเกิดนะ แพท ณปภา ขอให้ทุกคนปลอดภัย สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงจำนวนมากก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด แถมถามเลขทะเบียนเนื่องจากวันนี้หวยออกด้วย อาทิ บูมสุภาพรก็เข้ามาคอมเมนต์ลั่นว่า เลขอะเลข โดยพบว่าเลขทะเบียนป้ายแดงของแพทก็คือ เจ็ดแปดหนึ่งห้า หมอช้างก็อวยพรด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับ เฮงๆรวยๆครับดีเจบุ๊คโกะคอมเมนต์อวยพรว่าสุขสันต์วันเกิดนะแพท รวมถึงโอ๊ตปราโมทย์คู่จิ้นก็อวยพรสาวแพทด้วยว่า เอช บี ดี นะแม่นะ มีความสุขมากๆเด้อ เป็นต้น เกิดแม่แพทด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ